สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่พิสมัยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พิสมัยนะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ กล้วยสี่ตะกร้าค่ะ กล้วยแปดตะกร้านะคะ พี่รุ่งหิวแล้ว กล้วยสิบสองตะกร้าค่ะ กล้วยสิบหกตะกร้านะคะ กล้วยยี่สิบตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พิสมัยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ พี่ลุงคะพี่ลุงทำไงลูก ทำไงคะอาศัยใจ กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่พิสมัยค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตาครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ โอ้ย แม่แสนกินเอากินเอาเลยแม่แสน เร็วๆหน่อยค่ะพ่อแม่แก้วเร็วๆหน่อย แม่แสนจะหมดแล้ว แม่แสนอร่อยเลย ดูพี่รุ่ง พี่รุ่งอร่อยเลยใช่ไหมคะพี่รุ่ง ดูน้องดวงนะคะ น้องดวงบอกว่าพ่อหนูหิวแล้วค่ะ เร็วๆหน่อยค่ะพ่อ เร็วๆหน่อยค่ะ นั่งรอเลยลูกนั่งรอพ่อเลยลูก นั่งรอนั่งรอค่ะ นั่งรอลูก อุ้ยเก่งจังเลย นั่งนิ่งๆนิ่งๆ
นั่งลง นั่งดีๆ นั่งลง นั่งลงนะ
ดูดูค่ะแม่แม่ลีลาเยอะนะคะ
นั่งลงนะ
ลีลาค่ะลีลา
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
นู่น นู่น
เนี่ยเนี่ยรุงรุงรุงเนี่ยเนี่ย เนี่ยนั่งลงรุงปะ รุง ปะ
อ้าว พี่รุ่ง พี่รุ่ง แตกแล้ว นั่งลงเร็ว
นั่งลงนะ
นั่งลงเร็ว
นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง เนี่ยปะปะรุงปะ ปะ ปะรุงปะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง นั่งลงนะนั่งลง นั่งลง นั่งลง เร็ว นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง เร็วนั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง รุงรุง นั่งลงเลย นั่งลง
อืมเก่งมากค่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ ทำยังไงคะ ทำยังไงคะพี่รุ่ง กราบขอบพระคุณคุณแม่พิสมัยค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอบคุณคุณแม่พิสมัยนะคะที่เมตตานะคะ ขอขอขอหน่อย ขอหน่อยค่ะพี่รุ่งขอดีๆทำยังไง ขอ ขอก่อน ขอก่อน ขอ <laughs> ดูทำ ขอก่อนขอ ขอก่อนขอก่อนดูอาปาก ดูทำ <laughs> ขอก่อน ขอ พ่ออย่าลีลานะพี่รุ่งบอก <laughs>
ขอ
ขอก่อน นั่นพ่อบอกแค่นั้นแหละรีบทำเลย ขอก่อนเร็วขอก่อนขอก่อน ขอ ให้แม่แสนบ้างให้คนท้องบ้างเนาะ ขอก่อนเร็วขอก่อนขอก่อนขอก่อน ขอก่อนขอก่อนขอก่อน อ่ะขอขอขอแล้ว อร่อยเลยพี่รุ่ง กราบขอบพระคุณคุณแม่พิสมัยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกรรมช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่พิสมัยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ขอให้กิจการของคุณแม่พิสมัยนะคะ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่พิสมัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ